สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มากินยำวุ้นเส้นใส่หมูยอกันจ้าใส่หมูสับจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งต่างประเทศเมืองไทยสปป.ลาวเฮาจ้า ยายต่อมสิพายำวุ้นเส้นใส่หมูยอใส่หมูสับกินจ้า รสแซ่บๆพี่น้องลงมือกันเลยจ้า ส่วนหมูบดนี่ยายก็ต้มแล้วจ้ะ ก็มีหมูยอจ้า แล้วก็พริกยายก็โขลกไว้แล้วจ้าพริกสดพริกแดงจ้ะ แล้วก็หอม สามอย่างสี่อย่างต้นหอมผักชีหอมแขกตั้งโอ แล้วก็ต้นหอมเนาะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นจ้าพี่น้อง วุ้นเส้นเนี่ยมันก็อัน ตัดมาแล้วจ้ามันเป็น ห่อสั้นๆจ้าพี่น้อง ตามด้วยชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง นี่ยายมักจังซี่ บาทนี้จ้ะ ก็เห็นบ่บุยายก็ถือกล้องบ่นั่นปานใด บ่ถือหลักเนาะ ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้า แล้วหมูบดจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ะใส่หลายๆมันแซ่บ บีบบักนาวใส่ สองหน่วยยายกะไว้สองหน่วยสิพอดีบ่พี่น้อง พริกบ่ได้ปั่นพริกโขลกเอาปั่นก็ย่าน มันเผ็ดโพด นาวสองหน่วยจ้ะพี่น้อง จ้ะ น้ำปลา คนๆจ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันคนเด้อจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังยายต่อมค่ะพี่น้องขอให้ สุขภาพแข็งแรงโชคๆมันๆกันเด้อจ้าสุผู้สุคนทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะ มาค่ะมากินนำกัน สวยยำวุ้นเส้นใส่หมูสับหมูยอ กับยายเด้อจ้าพี่น้อง มีผู้ถือกล้องให้ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ ถั่วมาโรย ถั่วมาโรย ถั่วขั่วมาโรย เสร็จแล้วจ้า หน้าตายำมาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มา มาจ้าพี่น้อง กินกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว โซ้ยนำกันจ้า แซ่บจ้า มา มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไปเอาส้อมมา มีช้อนบ่มีส้อม บ่อยากเสียเวลา ย่างขึ้นไปเอาอยู่ห้องพี่น้อง ย่างมากินอยู่ห้องลูก หลานอยู่ เที่ยวพรไปเที่ยว เขาจะไปกินย่างหมู ย่างหมู แล้วมี หยังแน่ เพิ่นบ่กินนำยาย มีเล็บมือนางใส่คือแซ่บเนาะพี่น้อง คือแซ่บคัก กระดูกอ่อน หนังมาขาด อ่อนหมู บ่ได้เอาส้อมมา แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะมา ถ้าสิเฮ็ดขาย ปั่นเอาพี่น้อง ปั่นใส่กระเทียม เผ็ดเสมอต้นเสมอปลาย แซ่บ สามารถต้มใส่น้ำซุป ต้มใส่รสดี น้ำตาลจักหน่อย ชูรสจักหน่อย หมูบดเฮา ขายดีสุดเลยจ้ะพี่น้อง หมู กาแฟ มาหายายเถอะ ยายซื้อปลาทูมาให้กินแล้วตัวหนึ่ง กินกับน้ำชา กาแฟไปใส่มา เวลากะหลายละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายกะสิขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านนี้เด้อจ้าพี่น้อง ยายต่อมกะแวะบ้านพี่บ้านน้องสุผู้สุคนล่ะจ้า แต่สิไปช้าจักหน่อยหาลางบ้าน สำหรับผู้เพิ่นผ่านแล้ว ยายก็เบิ่งจนจบล่ะจ้า โฆษณายายก็บ่ข้ามจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อ ต่างคนต่างให้กำลังใจกันจ้าพี่น้อง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ทั้งคนเก่าคนใหม่จ้า ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า